และจากกระแสของละครซุปตา2550 นะคะก็ส่งไปถึง1ซุปตาของวงการบันเทิงไทยค่ะอย่างพี่ชมพู่อารยาที่ต้องบอกเลยว่าแปลงโฉมเป็นอาจารย์อารยานะคะจากรายการภาษาไทยร่วมสมัยมาสอนความหมายของคำว่าซุปตาให้ทุกคนได้รู้จักกันด้วยใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ไปชมพร้อมๆกันค่ะ ดูจากคลิปแล้วบอกเลยว่าคุณชมพู่เนี่ยเขาลงทุนเพื่อพี่หน่อยพี่เคนมากๆเลยนะคะแถมยังจริงจังมากอีกด้วย <laughs> นอกจากจะทำคลิปแบบนี้แล้วเสื้อผ้าหน้าผมคือจัดเต็มมากนะคะจนเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาแซวกันเยอะมากว่าแหมคุณแม่ชมเนี่ยลงทุนขนาดนี้ <laughs> แบบนี้ต้องได้ของรางวัลนะคะเป็นต้มจับฉ่ายสัก3หม้อแล้วนะคะจากพี่หน่อยพี่เคนนั่นเองค่ะ
ถูกค่ะ น่ารักมากเลยเดี๋ยวต้องทำทรงนี้ไปสอนบ้างละไม่แน่อาจจะ in trend ขึ้นมาก็ได้นะ
ใช่เป็นอาจารย์แหวน
เป็น new trend นะคะ